สวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับมี่ครับ
เรามาดูกันว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุนั้นหกล้มง่าย
ครับ
แล้วก็วิธีการป้องกันออกกำลังกายอย่างไรที่จะทำให้
ครับ กล้ามเนื้อเราแข็งแรงทั้งร่างกาย
กล้ามเนื้อการสมดุลร่างกายด้วยเนาะคุณ
แวดล้อมของคนสูงอายุที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นสาเหตุการหกล้ม
ค่ะ
มากที่สุดเลยคือหกล้มในห้องน้ำ เราต้องทำห้องน้ำให้มีพื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้ง
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือในห้องนอนเนี่ยจะต้องอย่าไปวางของไว้และที่หัวนอนจะต้องมีโคมไฟที่เปิดไฟได้ทันที
เวลาเข้าห้องน้ำจะได้สะดวก
ผู้สูงอายุหกล้มมากที่สุดเลยคือ ข้างล่างตามบันไดตามที่มีขั้นทั้งหลายเนี่ยจะสะดุดหกล้มก็จะต้องทำยังไงให้บ้านเนี่ยไม่มีขั้น
ค่ะ
บันไดเลยให้มันเรียบหมด
อืม ค่ะ
แล้วให้ดีก็คือเอาผู้สูงอายุนอนชั้นล่างเลยอย่าขึ้นไปชั้นบนเรามาฝึกกล้ามเนื้อกันก็คือเราย่อเข่านิดหนึ่งนะแล้วเหมือนกับเราอุ้มลูกบาสไว้ลูกหนึ่ง
ลำบากเนาะ ย่อเข่า ทำมือขึ้นมาด้วยนะคะคุณผู้ชมทำพร้อมกันนะคะ
ทำตามนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในท่านี้กล้ามเนื้อต้องทำงานหนักมากเลย
ตึงตรงนี้ค่ะคุณหมอค่ะ
ย่อนิดหนึ่ง 3 วินาทีก็รู้สึกขาจะเริ่มสั่น1ถึงประมาณ5 6 7แล้วก็คลายเข้ามา
ค่ะ
ทำอย่างนี้สัก5 6 ท่าที่2เราต้องการให้ร่างกายเรานี่ตึง
อันนี้ให้คุณหมอสาธิตให้ดูนะคะคุณผู้ชม
สาธิตก็คือ 7จุดนะ7จุดของร่างกายด้านหลังนี้แปะติดฝานี้ได้2จุดแรกคือส้นเท้า
ค่ะ
ชนเลยนะ
ค่ะ
จุดที่อีก2จุดต่อมาคือแก้มก้นแปะเลยฮะเอาก้นแปะเลยนะ
อืม
ถ้าต่อไปคือเอาสะบักหลังสุดของเราเนี่ยที่แขนไปโดนมาเนี่ย
ค่ะ
เป็น6แล้วใช่ไหม2 4 6แล้วก็7ศีรษะ ตอนแรกๆอาจจะต้องฝืนเลยนะกล้ามเนื้อทั้งร่างกายจะจุกเซตใหม่ปรับโครงสร้างร่างกายให้เป็นปกติแล้วไม่ปวดหลังปวดเอวแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็จะเกิดการทรงตัวท่าที่3คือ
ค่ะ อืม
เราต้องให้
ใช้เก้าอี้ใช่ไหมคะ
มีการยันเพื่อให้กล้ามเนื้อ ขานี้ทั้งหมดให้มันหย่อนลง
ค่ะคุณหมอ
แล้วมันจะได้เกิดสมดุลเพราะว่าถ้าบางทีเมื่อกี้ท่านี้เมื่อกี้ทำไม่ได้เพราะว่า น่องมันตึงเกินไป
ค่ะ
คือเอาส้นเท้านี่วางพื้นนะ แล้วก็ย่อเข่าหน้าลงไปแล้วก็ให้เข่าตึง
ค่ะเทน้ำหนักไปด้านหน้าใช่ไหมคะ
เนี่ย ไปหน้านะเอาเปลี่ยนข้างอันนี้เวลาเป็นตะคริวแล้วก็แก้อย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุที่เป็นตะคริวกลางคืนก็จะเป็นบ่อยท่าที่4คือเขย่งเท้าขึ้นอย่างนี้ฮะ
อืม
เขย่งเท้าขึ้นนับ1ถึง10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วางไปขึ้น1
ค่อยๆทำ ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสัก10เซตนะต่อไปก็จะเอากล้ามเนื้อข้างให้แข็งแรงก็คือเตะออก
แต่ออกด้านข้าง
นับ1
อันนี้ต้องใช้บริเวณกว้างๆนิดนึงนะคะ
2 3ท่าต่อไปนี่ก็สำคัญมากก็คือเรื่องการเตะไขว้อย่างเงี้ย
ค่ะ เตะไขว้
เพราะว่าเรามีกล้ามเนื้ออยู่เส้นหนึ่งคือเขาเรียกแฮมสตริงหรือกล้ามเนื้อไขว้ขาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันมักจะทำการมากไป ทำให้เวลาเรายืนเนี่ย มันดึงมากก็หุบเข้างี้
อื
แล้วดึงน้อยไปก็แบะออกไม่ได้ต้องทำให้ตรงก็โดยการแกว่งเตะมันจะทำให้เกิดการยืดหยุ่นและสมดุลนะฮะแล้วคือเตะไปข้างหลัง
ม ค่ะ
กล้ามเนื้อขานี่สำคัญที่สุดเลยนะ
ค่ะ เตะด้านหลัง
เตะด้านหลังเพื่อที่จะให้ดึงขึ้นไปอันนี้กล้ามเนื้อสะโพกจะดึง
ค่ะ
กล้ามเนื้อสะโพกจะดึง กันขึ้นไปนะ
เตะแรงเดี๋ยวเซคุณผู้ชมก็ต้องระวังนะคะ
เอาละอันนี้คือ7ท่า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นท่าที่มันนั่งทำกัน
ค่ะคุณหมอเมื่อกี้ทั้งท่ายืนท่าชิดกำแพงแล้วมาท่านั่งกันบ้างคุณหมอ
ท่านั่งก็คือเราต้องการให้ กล้ามเนื้อนี่แข็งแรง
ค่ะ
เพื่อที่เวลาก้าวจะผ่านธรณีประตูได้
อ
หรือืขึ้นบันไดยกขาพ้นบันไดแต่ละขั้นได้
ม ค่ะ
กล้ามเนื้อตรงนี้สำคัญมาก คือต้องยกขึ้นได้ครับ สองข้าง
โอ้
ทั้งหมดนี้คือท่าที่จะทำให้กล้ามเนื้อตั้งแต่หัวจดเท้าโดยเฉพาะกล้ามเนื้อใหญ่ๆที่เกี่ยวกับการทรงตัว
ค่ะ
ไม่ล้ม คุณนี่เชื่อไหมว่าเราสามารถทดสอบว่า สมรรถภาพร่างกายเราเป็นอย่างไร ลุกนั่งลุกนั่งไม่ถึง20ครั้งแล้วเป็นลมสลบเลยเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าสภาพปอดและร่างกายเราแย่มาก
สามารถทดสอบได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าอย่างพื้นฐานคือ7ครั้งนะ
อืมค่ะ
เราต้องลุกนั่งได้แบบโดยไม่ต้องใช้อะไรจับเลยนะลุกนั่ง
นั่งเก้าอี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าผู้สูงอายุเราวัดกันที่ดีผ่าน20ครั้งแต่ถ้าต่ำกว่า7ครั้งนี่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วครับ
อืมค่ะ
เนี่ยลุกนั่งเงี้ย โดยไม่ต้องทำอะไรนะ1 6 7อย่างน้อย7ครั้งต้องได้
นี่
แต่ถ้า20ครั้งคือ
แข็งแรงเหรอคะ
ผ่านดีมาก
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงลูกๆหลานๆที่ดูแลผู้สูงอายุในบ้านหน่อยค่ะทิ้งท้ายนี้ค่ะ
ก็พยายามให้ ผู้สูงอายุเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีจะได้ไม่สะดุดหกล้ม
ค่ะ
และให้ผู้สูงอายุเราได้ออกกำลังกายที่ถูกต้องให้กล้ามเนื้อแขนและขาแข็งแรงและร่างกายด้วยแข็งแรง แล้วเราต้องคอยทดสอบเขาบ่อยๆว่าเขาอยู่ในสถานะที่ ไม่ไหวแล้วต่ำกว่า7ครั้งอันนี้ต้องพาไปพบแพทย์พบนักกายภาพแล้วว่าเราจะฝึกเขายังไง
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณเคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ